ไม่งั้นดูล่าสุดคือคนนี้ท้อง
เอ้า ก็ดูดิ
Can I stay for a while? Cause I don't know any better. Go ahead and break my heart if you want to, but stay.
รักกันหน่อย คือทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะ เราอะใช้กล้องใหม่เพิ่งได้มาใหม่แล้วมันก็เลยเห่อนิดนึง
พี่เกบอกว่าเคลลี่ไปกินกีวีอยู่ตรงนั้นเคลลี่อยู่ท่านี้มาสิบนาทีแล้วก็มันฟินเคลลี่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
แขนสั้นอะ
อีกนิดนึง
ขอบคุณมาก
เคลลี่เคยดูพ่อแบบสารคดีปะที่เขาวางอาหารไว้พื้นที่ต่างๆเพื่อให้มันได้เดินอะ แล้วเราจะแกะยังไงพรุ่งนี้พี่เกจะไปกิน brunch
สักครู่
องุ่นถุงนี้ห้าร้อยบาท ทำไงอ่ะ โอ้โอ้ยโอ้ยไม่ใช่แค่สตรอเบอรี่นะสตรอเบอรี่สตรอเนี่ย
จิตรกรตัวน้อย
เคลลี่ต้องถ่าย
เคลลี่จะเอากล้องมาถ่ายกล้องทำไมในเมื่อพี่เกดนั่งอยู่ตรงนี้ แป๊บนึงแป๊บนึงขอพัก
เจฟเจฟ
ดูออกไหมว่าเกรซเห่อกล้องมาก มันเป็นโซนี่รุ่นใหม่ล่าสุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราได้มาครอบครองแล้ว สวยเลยตอนนี้เกรซเพิ่งได้เริ่มถ่ายวันนี้แล้วแบบโทนสีสวยมาก ดูผิวสุขภาพดีอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง Soft Skin Effect คือกล้องที่เกรซใช้ถ่าย vlog ใน YouTube ทั้งหมดอะเป็นของโซนี่หมดเลยเพราะเกรซใช้มาแบบเกือบทุกรุ่นแล้ว โดยเฉพาะพวกกล้อง compact ของโซนี่อะเกรซชอบมากว่ามัน lightweight มันเบามาก แล้วก็skin tone สวย พกพาง่าย ใช้ง่าย บางทีใช้โทรศัพท์มันอาจจะไม่ได้ภาพที่แบบชัดขนาดเนี้ยและกล้องที่เกรซใช้ถ่ายอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็คือ Sony รุ่นใหม่เลย น้อง Sony ZV-E สิบ Mark ทู ทุกคนรู้ปะเกรซจับครั้งแรกเกรซช็อกมากเพราะว่ามันเบามาก ปกติกล้องที่มันสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้เนี่ย มันจะมีน้ำหนักที่เหมือนคนบ้านแล้วมันไม่สะดวกสำหรับ content creator อย่างเราเลย กล้องตัวนี้มันเหมือนสร้างมาสำหรับคนที่อยากจะถ่ายคอนเทนต์นอกบ้าน เป็นผู้หญิงตัวน้อยๆที่แบบว่าอาจจะไม่มีแรงมากถึงมีแรงแล้วก็ไม่อยากถืออะไรที่มันหนักๆถูกไหมไซส์เล็กเบาพกพาง่าย จับเข้ามือง่าย แถมแบตอึดมากทุกคนอึดกว่ารุ่นก่อนเยอะมากๆเกรซใช้ถ่ายทีนี้อยู่ได้เป็นวัน แต่ที่เกรซโดนตกจริงๆอ่ะคือเรื่องของ skin tone เพราะว่าเราอยากทำให้ผิวเราดูธรรมชาติดูออร่าที่สุดใช่ไหมไม่ได้เริ่มที่ผิวเริ่มที่กล้อง <laughs> ซึ่งตัวเนี้ยมันมีโหมดที่ชื่อว่า soft skin effect นะคะ มันจะทำให้แบบโอ้โหหน้าเนียนกริบอะเนียนแบบธรรมชาติเนียนแบบไม่ปลอมเดี๋ยวในคลิปนี้เกรซจะมาใช้เจ้า Sony ZV-E สิบ Mark ทู ในการถ่ายคอนเทนต์ทั้งหมดเลยนะคะ มาดูว่าน้องในสภาวะต่างๆ จะเป็นยังไงเผื่อโดนตกเป็นเกรซ
เปลี่ยนเรื่องไม่คือเกรซอะเคยไป Notting Hill แล้วก็อยากให้แคลรี่ได้เห็นบรรยากาศของที่นี่เพราะมันสวยมากเฮ้ย
แล้วสิ่งที่เห็นตอนนี้
ก็คือน่าเบื่อไปเปลี่ยนอ๋อไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเกรซค่อยไปดูเองเพราะว่าแคลรี่น่าจะไม่อินนะคะ
เราเพิ่งเติมองุ่นเมื่อกี้ฉันกินไปสองชิ้นมันหายไปไหนหมด
ชีวันถาม
คุณจะเลยก็แค่ตอบ
ที่เธอจำได้ไม่ใช่เลยแล้วนั่งดูอยู่ตรงนี้
แล้วพี่เกดนั่งขำ
นั่งขับพลอตนิดนึง
โอ้โหแล้วไงอ่ะ
ไม่งั้นดูล่าสุดคือคนนี้ท้อง
เอ้าก็ดูดิ
ไม่ได้ดูก็ได้ดูไม่ได้จำได้
ก็ได้ดูตอนอยู่กับพี่เกด
เอาเหอะจำไม่ได้แล้วอะหล่อมากนี่แค่นี้กอแค่นี้กอแป๊บนึง
ว้าวอ๋อไม่ใช่หนึ่งตอนมีชั่วโมงครึ่งพี่แกหล่อไปแล้วสองชั่วโมง เออ คือยังไม่จบแม้แต่หนึ่งตอน
พี่นี่ของกดคูณสองเลย
B ทะเล C ป่า
ทะเล
ดูจริตในการยกโทรศัพท์ขึ้นนี้
มาขโมยสกินแคร์แคลรี่ใช้กันนะคะไม่สนใจ อุ้ยโฟกัสไวมาก พรุ่งนี้เคลลี่มีเรียนนะคะตอนแรกแกมีแผนไปเที่ยวกับยายเคลลี่ใช่ไหมแต่ว่าเคลลี่ติดเรียนซึ่งเราหยุดไม่ตรงกันสักเท่าไหร่นะคะก็เลย แย่งที่นอนคนเรามันต้องมีตุ๊กตาอะไรแบบเยอะขนาดเนี้ยเคยเจอตุ๊กตาแล้วแบบรู้สึกหมั่นไส้อยากจะแบบอย่างนี้ไหม มันมาตอนกลางคืนแล้วมาชกพี่เกทำไม
ชีวันคลอดแล้วแล้วก็โทรหาแล้ว
ชีวาแฟนเก่าคนสรุปก็แบบตั้งใจไม่รับโทรศัพท์
เรียบร้อยแล้ว กลับสู่ไฮเบอร์เนชั่นเรียบร้อย Outfit of the day
และนี่เป็นร้าน brunch ที่เคลลี่แนะนำมานะคะ แต่เจ้าตัวไม่เคยกินนะ แต่แนะนำแล้วบรรยากาศร้านสวยมาก ได้ความรู้สึก homey เหมือนอยู่หลังบ้านย่าเนื่องจากเคลลี่ติดเรียนเพื่อนเกรซก็บีสรุปเหลือเพื่อนที่มาหนึ่งคน เกรซลองมาใช้ Creative Look ของกล้องโซนี่ด้วย ซึ่งเขามีให้เลือกเยอะมากหลาย mood หลายโทน เอารูปไปอัพลง ไอ จี ได้โดยที่ไม่ต้องเกลี่ยสีเลยอะ
เรานั่งถ่ายรูปมาแล้วสิบนาทีอาหารแห้งเอ้ยแห้งแห้งมันเรียกว่าอาหารเย็น
อ่ะท้องอิ่มแล้วมาถ่ายคอนเทนต์กันต่อ เอาจริงอะไรแบบเนี้ยเราไม่ค่อยถนัดเลย ไม่รู้ว่าจะต้องโพสท่ายังไง ให้พูดอีกทีนึงสำหรับเซตนี้เกรซตั้ง Creative Look เป็นโหมด เอฟ แอล Exposure เพิ่มอีก ศูนย์จุดสาม ซึ่งจะได้ feel เหมือนถ่ายจากกล้องฟิล์มเลย เกรซชอบโหมดนี้ที่สุดแล้วจากที่ถ่ายมา
สรุปแล้ว ไม่อยากกินเป็นคน
สวัสดีนี่น่ารักมาก น่ารักมาก ทำไมไม่เร็วพี่อ้อยอยู่ ไม่นะมันเดินตามหนู ไม่นะ อยู่คาเฟ่ประมาณสองสามชั่วโมงจะสี่โมงเย็นแล้ว ตอนแรกเราว่าจะไปทำเวิร์กช็อปแต่ว่าเอียนเค้กไม่ไหวแล้ว หนูไม่อยากกินอะไรที่ทำมาจากแป้งแล้วตอนเนี้ย Introduce yourself bro.
อ๋อเป็นตากล้องรับจ็อบเสริมให้คุณเกรซมณีรัตน์เป็นหนึ่งในทีมงาน สวยอะจิมทอมสัน จิมทอมสัน จิมทอมสัน
You have to look at yourself.
Not you. นี่กล้องสวยนั้นเนี่ย หรือคนมันหล่อ
ยำตื่นเอาไหม
ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ขับขี่ปลอดภัยนะครับ
กันสั่นไงระบบกันสั่นตอนนี้กำลังเดินไปที่สวนเบญนะคะ โอ้ย feel แบบว่าชมสวนแล้วก็ออกกำลังกายไม่จริงดูชุด อันนี้ไปเปลี่ยนกางเกงมาใหม่ไปซื้อที่พารากอนเมื่อกี้นี้ เพราะว่าตัวกระโปรงมันสั้นไปนิดนึง คือค่ากางเกงพันเจ็ดค่าน้ำอีกร้อยหกว้า
เกือบได้ค่ารักษาพยาบาลเมื่อกี้
แต่สนุกถ่ายคนวิ่งไง
You and me, everything that we did
ว้าวพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว
was wrong.
สวยอ่ะ ฟิน
You and me, maybe we never was ready for love. All the fun times we had, tell me, do I ever miss that?
ทำไมเรามากันได้แค่นี้ เพราะว่าสมมติว่าเลเซว่าจัดมา
เออเหนื่อยอ่ะเธอยมอ่ะ
ช่ำแล้วอ่ะหิวอ่ะถ้าเป็นเคลลี่เคลลี่พี่ถือพี่ถือเสร็จยังอ่ะ
หิว อันนี้นินทา
ไม่ใช่คือไม่ได้บอกว่าแบบว่า เราไม่ชวน คือเขาแค่ไม่อินพอเราอินไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่า this is like my type of vacation สวยอะวันนี้ได้รูปสวยเยอะมาก <laughs> ต้องขอขอบคุณนะคะ คือสมมติว่าพี่แบบไม่อยากเป็นแบบว่านักเทรดหุ้นแล้วอะพี่สามารถเป็น photographer มืออาชีพได้
ดีวะ
อ๋อขอโทษทีค่ะ อุปกรณ์นะคะ เตรียมเรียบร้อยแล้วเต้าหู้โกชูจัง ปกติเราซื้อหอมแบบกิโลละเท่าไหร่สามสิบบาทเนาะอันนี้ลูกละยี่สิบบาท ไม่เคลลี่ไม่ไม่ ไปแล้วอะนึกว่าเคลลี่จะมีจิตใจที่เอิบอ้อมอารีมาช่วยพี่เกดทำอาหารไม่ไม่มีผมคิดบวกเกินไป โอ๊ยอ้าวอ้าวอ้าวพังหมดพังหมด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยู่กับแม่ก่อนโอ้ยเกือบสวยแล้วไหมอุตส่าห์พยายามให้กางเกงไม่เลอะมาทั้งวันมาเลอะเพราะเต้าหู้สองสามสี่จึ๊บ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 ทำไมเราตัดตอนเนี้ยต้องตัดตอนทำสิแค่นี้บอกหอมมากพี่บอกยังไม่ทำ
บอกหอมหัวใหญ่
ตอนนี้เหมือนว่าเราทำเสร็จแล้วเปล่าเพิ่งหั่นส่วนผสมเสร็จผู้ช่วยเรานะคะกำลังนั่งศึกษาวิชาชีพอื่นอยู่ช่วยกันเป็นนักกฎหมายแทนที่จะเป็นผู้ช่วยคุกนะมันคืออะไรนะอธิบายสิ
มันคือประมวลกฎหมายอาญา
แค่นี้เหมือนอ่านแบบพวกพระไตรปิฎกอะ
อย่าบูลลี่
มันดูแค่นี้ดูฟอนต์
เขาเรียกว่าแบบคลาสสิก
ศิลาจารึกผู้ช่วยเรามาแล้วค่ะทุกคนโอเคเราจะเริ่มจากการเปิดกระทะก่อนถูกไหม
ถูกแล้ว
เราต้อง test ก่อนไหมคะ
ใครต้องทำอะไรก่อน
ต้องเอาเบคอนใส่ก่อนเพราะเบคอนมันมีมันแค่นี้ซุ่มซ่ามอ่ะ
โอ้โหยังจะกล้าพูด
อุ้ยหอมมากเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามันดำปีหน่อทำไง คืออาจจะมีกลิ่นหอมติดอยู่บ้างนะ
ขอบคุณมาก
แต่พี่เกหวังดีนะสองข้างจะได้สักทีเดียว
มาให้ช่วยเท่ากับมาให้รีทำ
พี่เกถ่ายอยู่ไงเห็นไหมช่วยไปทำอาหารกินไม่ได้เลย
มันไม่ต้องใส่เนยเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ทำไม
มันไม่ได้ซื้อไม่ต้อง มันสูตรใหม่ อยากตัดออกมากเลยเริ่มละคือเริ่มไหม้แล้ว
ไม่ยัง
หมายถึงไหม้แล้วเหรอ
ยังไม่
ยังไม่ไหม้เลยเหรอ ขอเล่นหน่อยได้ไหมอยากเล่นมานานแล้ว
ไม่มีใครเล่นด้วย
เศร้าเลยมารีบมาสู้สู้ตรงนี้สิพี่เกสวยมุมนี้มากกว่า สวยไหมอะในกล้องอะ อย่าบอกแม่นะว่าเรากินเวลาไหนอะ
ไม่ตอนนี้ตอนนี้หกโมงเย็น
หกโมงเย็นค่ะหกโมงตรงแม่ จะตาย
ฝั่งนั้นมือควันเข้า
อ๋ออ๋อไม่น่าถึงยอมหลบให้พี่เก
วันนี้นอนมีแต่กลิ่นเบคอนกับหัวหอม
นี่ไง
เอ้ามีก็ไม่บอก
ไม่ให้พัด พัดไงมันจะได้ไม่โดน
ขอบคุณมากทุกคนรู้อย่างว่านี้มันเอาไว้ให้พัดอะ
ไม่ได้เก่งเนาะแต่เรียกมาทำอาหารบ่อยๆแล้วก็จะใส่กิมจิใส่อันนี้ใส่อันนี้ใส่อันนี้ก็จบแล้ว
แล้วน้ำอะ
เออลืมน้ำ
จะทำซุปไม่ใส่น้ำ
คนเรามันหลงลืมกันได้อันนี้ top topping
ผักชีโรยหน้า
ถูก ระหว่างที่รอหอมนะคะไหนวันนี้เคลลี่ทำอะไรมาบ้างคะ
ไปเรียนมาแล้วก็กลับมานอนแล้วก็ตื่นมาทำโปรเจกต์แล้วมากินนั่งอ่านหนังสือแล้วพี่เกก็แบบรีบๆมาช่วยหน่อย
พี่เกเอ็นดู spatula เคลลี่มากเลยอะ
ก็ purpose มันไม่ใช่แบบนี้อะ
หุยหุยน่ากินโคชูจัง
เยอะขนาด
หนึ่งถึงสองช้อนชา
มิกะเอามา
เดี๋ยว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 เราต้องใช้ช้อนแยกแม่ดูดิเคลลี่ทำอาหารยังไงไม่รู้
เป็นไงบ้างคะเชฟร้อนแป๊บนึงอ๋อ จืดไปหน่อยปะพี่เกดลอง โอ๊ยตักเอง อืมเยอะขึ้นนะ
จริงเหรอ เมื่อกี้คือเราทำการใส่น้ำผึ้งเข้าไปนะ คือเราอะไม่มี sugar นะคะ ก็เลยใส่น้ำผึ้งแล้วมันก็เอ้ยนวลขึ้นไหมเดี๋ยวขอชิมแป๊บนึง ดีดีหวานไปนิดคำว่าดีของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพื่ออันนี้ข้นไปต้องใส่น้ำอีกให้ผู้ช่วยเชฟเขาทำไปเราไม่ต้องเหนื่อย ตาดาซุปกิมจิโอ้ผักชีโรยนะแต่อย่างน้อยมันดู appetizing นะแม้เรากินคู่กับข้าวญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ไปซื้อมาเพิ่มโอ้ยรอรอรออิตานากิมาสนี่คือเกใช้กล้องโซนี่มาทั้งวันนะคะ ถ่ายรูปทั้งวันสองร้อยกว่ารูปอะแต่แบตยังไม่หมดเลยตอนนี้จริงๆอะแบตก็นะสามารถอยู่ได้นานถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นาทีเลยนะคะ ซึ่ง improvement ใหญ่มากเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้เกแบบไม่ต้องกังวลเลยว่าถ่ายระหว่างวันแล้วแบตจะหมดจุมาก ว่าไม่ได้เติมถ้วยสองนะครับ ก็คือน้ำซุป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผักชีต้นหอม แปดสิบเปอร์เซ็นต์แค่เรื่องว่าจะดูอะไรก็หมดเวลาแล้วเนี่ยจะพักก่อนที่จะไปทำงาน เทคนิคการกินกีวีโดยที่ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะผ่าตรงกลางสกู๊ปเลยเหมือนไอติมสีเหลืองแบบนี้แบบหวานมากสรุปจะดูอะไรนะ แมวพี่เขาน่ารักมากมากเงี้ยว
แกชอบแมวเขามากเลยอะ <laughs> อยากเลี้ยงแมวแต่เลี้ยงตัวเองให้รอดก่อน แกชอบดู vlog ของชาวต่างชาติมากเพราะมันมาได้ inspiration ในการถ่าย vlog ตัวเอง แล้วเขาจะชอบใช้แบบกล้องเลนส์วายอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยเป็นเลนส์วายเหมือนกันนะทุกคน เกรซเปลี่ยนเลนส์มาใช้กับน้องโซนี่ตัวนี้ Gotta make that money make work ฮัลโหล เพลง เอที ดีมาก เกรซเพิ่งแบบมาติดเพลง เอที ช่วงเนี้ย ฟังหมดเลยอะ Slow it down make it bounce yeah such a hype song ตอนนี้กี่โมง ให้ดูแป๊บเดียวพรุ่งนี้เกรซมีเรียนเช้าละเกรซต้องขับรถกลับหอ แต่เกรซอะรอให้ฝนมันหยุดตกก่อน แต่เคลลี่ยังไม่กลับมาอีกไหมเราก็เป็นห่วงไง
เกรซมีของทุกอย่างของเกรซอะที่คอนโดลี่ แต่ที่หอตัวเองอะแทบไม่มีอะไรแล้ว
เราไม่แน่ใจว่ามีพี่น้องคนไหนที่แบบว่าอยู่ห้องเดียวกันอยู่หอเดียวกันไหมแต่อย่างเกรซอะคือเกรซมาแบบนานๆทีเกรซไม่ได้มาค้างนานแล้วเกรซรู้สึกว่าแค่แบบสองวันหนึ่งคืนอะเกรซก็จะเป็นบ้าแล้วคนที่อยู่กับพี่น้องได้เก่งพูดแค่นี้เรารู้สึกว่าพอเราโตขึ้นอะเราก็อยากจะมี privacy space เป็นของตัวเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่แบบว่ามีใครอยู่ด้วยอะแล้วแบบยิ่งไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันเนี้ยคนนึงนอนอย่างเดียวกับอีกคนนึง active มากทะเลาะกันแน่นอนเกรซรู้เลยว่าเกรซอยู่กับแคลรี่อะระยะยาวๆไม่ได้แต่จริงๆมาอยู่ห้องแคลรี่ทีต่างคนก็ต่างอยู่แบบไลฟ์สไตล์เราไม่เหมือนกันแล้วก็ทำกิจกรรมแยกกันซึ่งเป็นวิธีการ compromise ที่ทำให้เราสามารถอยู่ร่วมห้องเดียวกันได้ในระยะเวลาสั้นๆตอนนี้เกรซดูโลนมากช่วยด้วยคือยังไม่ล้างขนตาเพราะว่าลืมถอด contact ค่ะ เอาละค่ะทุกคนและนั่นจะเป็นทั้งหมดของของเราในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างกับกล้อง Sony แซด วี อี เท็น Mark ทู ที่เกรซถ่ายในคลิปวิดีโอนี้ ส่วนตัวเกรซชอบมาก เกรซคิดว่าน่าจะได้ถ่าย vlog กับกล้องตัวนี้อีกเยอะมากๆ คือนอกจากมันเปลี่ยนเลนส์ได้ มันมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบา เบามาก พกพาสะดวกไม่ต้องพกอุปกรณ์เสริมอะไรมาก นอกจากนั้นคือแบตอึดแบตทนอยู่ได้ทั้งวันเกรซไม่ได้พกแบตสำรองไปเลยสักก้อนอะสำหรับชาว content creator นะคะ แนะนำให้ไปลอง คือ Grace Maneerat ยูทูบเบอร์ล้าน sub มีกล้องโซนี่มาของตัวเองแล้วทำไมคุณถึงยังไม่มี สามารถไปลองได้นะคะที่ช็อปของ Sony หรือว่าร้าน third party ต่างๆได้เลย วันนี้เกรซก็ขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย